สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ ช่างหนึ่งคือช่างแก้ทรงกางเกงยีน เสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยนะครับ แต่วันนี้ช่างหนึ่งไม่ได้มาแก้กางเกงยีน มาแก้กางเกงหนังครับ เป็นงานครั้งแรกของช่างหนึ่งนะครับ มีการขยายเอวออกนะครับระดับหนึ่งนะครับประมาณ หนึ่ง นิ้ว แล้วก็ไล่สะโพกไล่หัวเข่าปลายขานะครับไล่ตาม step แต่เป็นขาม้านะครับ ตัวนี้มีซับในมากด้วยอ่ามีซับในติดมาด้วย งานค่อนข้างจะยากและซับซ้อนมากๆ เหมือนกับการทำยีนนั่นแหละ แต่มันเป็นหนังนั่นเองนะครับ ช่างหนึ่งก็ตั้งจิตตั้งใจแก้ไขให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็คือเคยส่งเสื้อแจ็คเก็ตยีนเออไม่ใช่แจ็คเก็ตยีนสิแจ็คเก็ตหนังนั่นแหละมาให้ช่างหนึ่งแก้เรียบร้อยแล้ว พอเสร็จเรียบร้อยก็ลูกค้าใส่ได้แล้วก็มันลงตัวเนาะก็เลยตัดสินใจส่งกางเกงหนังมาให้ช่างหนึ่งแก้ก็ตามโจทย์เลยครับ เอวสะโพกหัวเข่ายาวถึงปลายขาและมีซับในนะครับช่างหนึ่งก็มีข้อมูลกับของลูกค้าแล้วเนาะก็ทำการรื้อนะครับแล้วก็ประกอบเข้าอย่างที่เห็นนี่นะครับ ก็เป็นงานค่อนข้างจะพอดีช่างหนึ่งมีประสบการณ์เนาะกับการแก้กางเกงยีนมานานมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยทดสอบตัวเองกับการทำกางเกงหนังอีกทีหนึ่งครับ ก็นะ จัดไปนะงานยากช่างหนึ่งไม่เกี่ยงครับ เพราะว่างานแรกมันยากสักหน่อยนะ แต่งานต่อไปก็ไม่ยากแล้ว แต่สุดท้ายก็ลงตัวนะครับ ตามสไตล์งานของช่างนะครับ ก็มีการล้มตะเข็บให้อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ขยายตรงช่วงอืมเอวออกประมาณหนึ่งนิ้วอะนะครับ มีการขยับขยายออก ส่วนไอ้ตรงขอบเอวนะช่างหนึ่งก็ต้องเอาส่วนข้างในที่ว่าตัดออกนะค่อยมาดามต่อตรงขอบเอวเพราะว่ามันต้องใช้หนังเนาะสีเดียวกันด้วย เส้นด้ายก็หายากเพราะว่าเป็นเป็นด้ายสีแดงด้วยโอ้แดงมันเป็นแดงแบบบอกไม่ถูกอะแต่ช่างหนึ่งก็จัดให้นะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนเนาะประกอบเข้าอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ไล่นั่นแหละทุกส่วนแล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยให้ลงตัวมากที่สุดนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าออกมาโอเค คืองานครั้งแรกของช่างหนึ่งเนาะก็พอใจในผลงานของตัวเองลูกค้าก็รับของแล้วก็คือใส่ได้นะครับ แต่ว่าการทำกางเกงหนังเนี่ยต้องแท็กเดียวผ่านจริงๆนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือช่างหนึ่งไม่ได้เจอลูกค้าตัวเป็นๆนะส่วนยีนเนี่ยเราสามารถเก็บเข้าเก็บออกได้ถ้าเกิดเวลามีปัญหาเนาะแต่ส่วนส่วนมากช่างหนึ่งก็คือแท็กเดียวผ่านนั่นแหละ อ่าก็เลยต้องเผื่อนะเพราะมีซับในต้องเผื่อลูกค้าใส่ด้วยว่าเป็นไงคือก็เก็บใหญ่กว่ายีนนิดนึงอ่ะเพราะมันมีซับในไงแล้วก็มียีนอีกสามตัวที่ลูกค้าให้แก้ไขเนาะอ่าช่างหนึ่งก็ทำการ อ่าทำกางเกงอันนี้ด้วยไอ้กางเกงขาสั้นต่อเป้าอีกสองนิ้วก็คือแล้วแต่โจทย์เนาะลูกค้าอ่าสั่งมีงานอะไรเข้ามาช่างหนึ่งก็พิจารณาตามงานไปนี่ก็ตามตาม step นั่นแหละนะตามสไตล์งานก็ขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจแล้วก็เสี่ยงนะค่อนข้างจะเสี่ยงมากส่งมาให้ช่างหนึ่งแก้ไขแต่ก็จัดให้ รอให้ไม่ได้รอนะลูกค้าเป็นผู้หญิงนะท่านผู้หญิงก็จัดไปนะครับตอนนี้ก็รับของแล้วก็ใส่ก็โอเคลงตัวนะครับกางเกงยีนเต็มๆครับนั่นคือกางเกงยีนก็จะมีการ ไล่ทรงใหม่สไตล์นั้นนะครับ ลูกค้าสนใจใช้บริการจากทั่วประเทศไทยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่งเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า นะครับยินดีให้บริการทั่วไทยนะครับ แอดไลน์ก็ส่งไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูลกางเกงหรือเสื้อที่แก้มาให้ช่างหนึ่งดูก่อนนะครับว่าดีไซน์เป็นยังไงแบบไหนอย่างไรนะครับคุยค่าบริการได้นะครับกับช่างหนึ่งนะครับก็ สอบถามได้ตลอดเวลานะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ